สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับปายอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะ มีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ <laughs> วันนี้น้องดาหลาหลับแล้วก็เลยถือโอกาสมา เก็บผ้านะคะ เสื้อผ้าเก่าๆที่น้องเคยใส่ตั้งแต่ตอนอายุเด็กๆเลยนะ ประมาณสัก 2-3 เดือนนะคะ จนถึงตอนนี้10 เดือนแล้ว ตัวไหนใส่ได้ใส่ไม่ได้ก็คือมานั่งแยกแล้วก็เดี๋ยวเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังกัน เริ่มจากตะกร้านี้ก่อนเลย เยอะมาก ปกติเวลาไปเลือกซื้อเสื้อผ้าให้น้องนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองซะส่วนใหญ่ คือเราก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนะคะ หรือว่าไม่ได้จะประหยัดอะไร แต่เรารู้สึกว่า เด็กวัยเนี้ยคือเขาโตเร็วมาก เวลาที่จะซื้อของใหม่เนี่ย ก็คือจะซื้อเผื่อโต แต่ถ้าเราซื้อของมือสองอย่างเงี้ย เสื้อผ้าชิ้นละ 30-40 อย่างนี้ใส่ 2-3 ครั้งก็คุ้มแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าบางอย่างที่เราสามารถซื้อมือสองได้ก็ซื้อ หรือว่าชุดไหนที่เรา ชอบเป็นพิเศษอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อไซส์ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะให้เขาใส่ได้ยาวนานขึ้นนะคะ โอเค หลายๆคนถามมาเนาะสงสัยว่าเอ๊ะหายไปไหนนะคะ คลิปช่อง TheFoo ก็เป็นช่องของปายเองตอนที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้กลับไทยมา ประมาณ 5 ปีแล้วนะ 5 ปีแล้วนะคะ แต่งงานแล้วมีสามีแล้วก็มีลูกเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้น้องดาหลาอายุ 10 เดือนเต็มแล้วค่ะ ก็จากที่ไปเลี้ยงลูกฝรั่งนะ ทีนี้มาเลี้ยงลูกตัวเองนะคะ น้องแฝดอายุ เกือบ 8 ปีแล้วนะ เข้าป.1 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีอัปเดต ก็มีคนถามมาว่าเดี๋ยวนี้ได้ติดต่อน้องไหม ทำไมไม่มีคลิปน้องเลย ไปจะขออนุญาตแจ้งแบบนี้เนาะว่าเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนพ่อแม่เขาเพื่อที่จะขอคลิปมา หรือว่าจะให้พี่เลี้ยงคนใหม่ถ่ายมาให้นะคะ ก็เลยเป็นการที่ แค่มีอัปเดตถามไถ่กับคุณพ่อคุณแม่กับ host นะคะว่า ตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง มีกิจกรรมอะไรนู่นนี่ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าถ่ายคลิปมาให้ฉันหน่อยนะ ฉันจะเอาไปลงช่องอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้รบกวนขนาดนั้น เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปอเมริกาเองไปหาน้องเองเนี่ย ยังไงสัญญาเลยว่าจะถ่ายคลิปมาให้แน่นอน หรือว่าถ้าบางทีน้องมาเที่ยวไทยอย่างเงี้ย ก็จะอัปเดตให้แน่นอนนะคะ นี่เป็นผ้าอ้อมไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ จะใช้ช่วงหนึ่งตอนที่เขายังเป็นเบบีแล้วก็จับเรอนะคะ จะเอาพาดบ่า แบบนี้ แล้วก็ตบหลังให้เรอ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้เป็นผ้าที่คุณป้าส่งมาให้จากอเมริกานะคะ คุณป้าญาติน้องแฝดส่งมาให้น้องดาหลา ไม่ค่อยได้ใช้เลยมันเป็นผ้าบางๆ ผ้าฝ้าย นิ่มมากนะ เอาไว้ห่อตัวนะคะ ตอนที่เป็นเบบีก็ใช้อยู่ 2-3 ครั้ง แล้วก็ไม่ได้ใช้อีก เหมือนบ้านเรามันก็ร้อนนะคะ เลยไม่ได้แบบว่าพันตัวเขา เทออกมาเลยแล้วกัน นี่เป็นรองเท้าที่ใส่ตอนเบบี ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ เพราะว่าแน่นแล้วคับแล้ว อันนี้ก็ใส่อยู่ไม่กี่ทีนะ สักแบบ 10-20 ครั้งตอนออกจากบ้านนะคะ ใส่ถ่ายรูป น่ารักเชียว กางเกง ขายาวนี่ก็ซื้อเผื่อนะ ตอนนั้นไปซื้อน้องน่าจะอายุสัก6 เดือนนะคะ เป็นกางเกงเลกกิ้งสีดำ ซื้อเผื่อ อันนี้ไซส์ 90 อะ ใส่ได้ถึงขวบครึ่งเลยมั้งเนี่ย ซื้อตั้งแต่ 6 เดือน เผื่อไว้ถึง 18 เดือนเลยนะคะ มี2สี หลายๆคนก็ได้เห็นคลิปเนาะ บายก็ทยอยกลับมาลงคลิปนะคะ ของน้องดาหลา เวลาที่เราไปเที่ยว เวลาออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสไตล์เดิมเลยนะคะ คล้ายๆกับตอนที่เราเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ก็พาเด็กออกจากบ้าน พาลูกออกจากบ้าน แล้วก็ไปทำกิจกรรมนู่นนี่ ไปให้เขาเจอผู้คน น้องก็สนุกนะคะ แล้วก็มีไปคลาสว่ายน้ำด้วย อันนี้น้องดาหลาชอบมากๆเลย รู้สึกว่าคุ้มนะคะที่จะพาลูกไป ถึงแม้ว่ามันจะแพงซะหน่อยก็โอเค มีคอมเมนต์ถามมาใน TikTok ว่าค่าเรียนว่ายน้ำน้องดาหลาเท่าไหร่นะคะ ของใบลงคอร์ส 1 วันต่อสัปดาห์ ราคา 3,000 บาท อันนี้เป็นโปรโมชั่นตอนเดือนมกราคมนะคะ ก็สมัครไว้ให้เขาเรียนแค่สัปดาห์ละครั้ง จะได้ไม่เบื่อที่จะอยู่บ้านเนาะ ถ้าเรียนเยอะเกินไป ใบว่าเด็กวัยนี้เขาเหมือนกับว่า ถ้าบางที 2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ มันอาจจะเยอะไปสำหรับเด็กวัยเพิ่ง 9 เดือน เพราะว่าตอนที่สมัครเนี่ย 9 เดือน ตอนนี้ 10 เดือนแล้ว สมัครไว้ 2 เดือน ก็แล้วแต่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ ถ้าใครอยากจะให้น้องเรียน 2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ แล้วแต่ความสะดวกของผู้ปกครองเลย แต่ว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆเลยนะ เด็กๆชอบเล่นน้ำ <laughs> ที่นี่เขาเริ่มรับสมัครตั้งแต่อายุ 4 เดือนนะคะ ของ Aquatos เขาบอกว่าเป็นแฟรนไชส์ซื้อมาจากอเมริกาว่างั้น เห็นมีที่กรุงเทพด้วยที่ขอนแก่นก็มี เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้พับก่อนแล้วกันค่ะ แล้วค่อยแยก <laughs> มันจะมีบางชุดที่เอาออกมาจากลิ้นชักแล้วมันจะยับยับหน่อย ปกติก็พับแล้วก็เข้าลิ้นชักเนาะ แต่ว่าบางทีเราหาของแล้วมันต้องรื้ออะค่ะ นี่อย่างชุดนี้ก็ใส่คุ้มนะ ซื้อมา 29 บาทนะคะ ชอบมากเลย ผ้านิ่ม ตัวนี้คือแน่นแล้วนะ <laughs> อ๋อ นี่ก็ชุดซิ่งค่ะ ไม่แน่ใจว่าซื้อมาเท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะสัก 59-69 บาท เป็นสายเดี่ยวขายาว ลายอะไรเนี่ย แมงกะพรุน <laughs> อุ้ยชุดนี้น่ารักค่ะ <laughs> เป็นชุดนอนนะคะ ใส่คลุมเท้าคลุมแขน แต่นี่ใส่ไม่ได้แล้ว ตัวนี้น่าจะสัก 59-69 ประมาณเนี้ย ใส่ 4-5 รอบก็คุ้มแล้วค่ะ <laughs> วันก่อนไปคาเฟ่ แล้วที่ไปโพสต์อะค่ะ ว่ามีคนมาทักว่า เอ๊ะ ใช่ที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กหรือเปล่า ไม่ได้ติดตามนานเลย ตอนนี้ยังทำงานพี่เลี้ยงเด็กอยู่เหรอคะ อะไรเงี้ยเนาะ พาลูกตัวเองไป ปรากฏว่าลูกอะหน้าไม่เหมือนแม่เลยค่ะ ลูกได้พ่อมาเต็มๆ ก็เลยแบบ อาจจะคิดว่าเรายังทำงานพี่เลี้ยงเด็กอยู่ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เลี้ยงลูกตัวเอง ก็ได้หากันไป1ดอก <laughs> โอ้ชุดนี้ยังไม่เคยใส่เลยนะเนี่ย ต้องลองให้ใส่ดูไม่แน่ใจว่ายังใส่ได้ไหม น่ารักเชียวน้องดาหลานี่ไปเลี้ยงเองนะคะ น้องเป็นเด็กที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายเลยแหละ เพราะว่าเราให้กินนอนเป็นเวลาก็คืออย่างที่ทราบกันเนาะว่าเราก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กมาแล้ว พอจะรู้ว่าเวลากิน เวลานอน เวลาไหนนะคะ อาบน้ำ หรือว่าเวลาที่เขางอแงเนี่ยจะต้องทำยังไง ก็เลยเหมือนกับสามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ เพราะว่าเด็กเขาก็เพิ่งเกิดนะคะ นั่นแหละ เราก็เลยเอาเทคนิคตรงนั้นที่เราเคยมีประสบการณ์เนี่ยมาปรับใช้กับลูกตัวเอง ตอนที่เลี้ยงน้องแฝดไปเลี้ยงน้องตอนที่อายุ 6 เดือน ซึ่ง2คนเนี้ยเจ้าเอ็มกับเจ้าแก้น ถ้าใครได้ติดตามก็จะรู้นะ <laughs> ว่านิสัยค่อนข้างจะแตกต่างกัน เจ้าเอ็มเนี่ยจะค่อนข้างร่าเริง ยิ้มง่าย กินเก่ง ขี้โวยวาย แสดงอารมณ์ออกมาได้เลย แบบถ้าเขาไม่พอใจเขาก็จะร้องไห้ หรือว่ามีงอแงเป็นปกติของเด็กนะคะ ส่วนเจ้าแก้นนี้จะเก็บอารมณ์ ขรึม ไม่ค่อยยิ้ม แต่ว่าถ้าเขายิ้มก็คือแบบโลกสดใสเลย ว่าถ้านานๆทีเขาร้องไห้นี่ก็แสบแก้วหูเหมือนกันนะคะ ส่วนของน้องดาหลานี่จะออกไปทางของ ไปว่าน่าจะเป็นเจ้าแก่น จะคล้ายๆกับคีแกนนะคะ เพราะว่าน้องดาหลาเขาจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ แต่ว่าถ้าเกิดเขาร่าเริงเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนยิ้มออกมา เหมือนฮัมเพลง เหมือนพูดคนเดียว เล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาที่เขาเศร้าเขาแซดเนี่ย เขาก็จะนิ่งไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไม่พอใจนี่ก็คือแบบเงียบ แล้วก็มองไปรอบๆ ดูว่าเราจะสามารถระบายอารมณ์กับใครได้บ้างประมาณนี้นะ เท่าที่สังเกตลูกตัวเองนะคะ จะออกแนวคล้ายๆกับคีแกน โอ้ชุดนี้ก็ใส่ไม่กี่ครั้งแน่นแล้วนะคะ อันนี้เขาบอกว่าน่าจะ 6-9 เดือน ไซส์ 50-70 อะ แต่ว่าก็คือใส่ไม่ได้แล้วลูกสาวฉัน <laughs> น้องดาหลาเขาตัวสูงนะ ตัวยาวค่ะ ตอนเด็กๆที่เลี้ยงเนาะไปก็คลอดธรรมชาตินะคะ คลอดเอง ตอนแรกอะนมไม่พอ ก็เลยซื้อนมผงมาด้วย แต่ว่าสักเข้าเดือนที่2นะคะ เดือนที่2 สักอาทิตย์ที่2 ประมาณเนี้ย ก็เริ่มมีน้ำนมมากขึ้นจนต้องปั๊มเก็บไว้ แต่พอปั๊มไปปั๊มมาแล้ว เหมือนกับว่าเราก็ต้องตื่นกลางดึกมาปั๊มด้วย แล้วนอนไม่พอด้วยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเข้าเต้า 100% เลยในช่วงเดือนที่3 พอเข้าเดือนที่3นี่ก็คือน้องดื่มจากเต้าเลย ตอนนั้นคุณพ่อก็มาช่วยให้นมตอนดึกๆ แล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนเวรกันนะคะ คุณแม่จะอยู่เวรดึก แล้วก็คุณพ่อจะเข้าช่วง คุณพ่อจะเข้าเวรเช้ามืด หรือบางทีคืนไหนที่หนักมากๆนะคะ ป๊าป๊าก็จะมาช่วยให้นมด้วย แล้วก็พอเราเปลี่ยนมาให้เข้าเต้า 100% ก็มีปั๊มไว้บ้างนะ เผื่อฉุกเฉินนะคะ แต่ไปไปมาๆก็คือขี้เกียจล้างขวดนม <laughs> ก็เลยให้เข้าเต้า 100% ไปเลย ไม่ได้กินจากขวด ตอนที่ให้นมนะคะ ก็คือนอนที่เตียงนอนราบ แล้วก็ให้น้องเข้าเต้านอนตะแคง แล้วก็พอทานเสร็จพอเขาหลับไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีจับเลอพาดบ่านู่นนี่นั่น มีแบบนั่งแล้วก็ตบหลังอะไรอย่างเงี้ย เอาทางพาดที่ตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็มีตบหลัง ก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายค่ะ กินนอนเป็นเวลา เด็กวัยนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไร มีเล่น ตื่นมาเล่นกับพ่อแม่นะคะ สักพักก็ง่วง แล้วก็กิน พอกินเสร็จแล้วก็นอน วนอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือน้ำนมเริ่มจะไม่พอแล้วนะ เข้าเดือนที่9 น้องค่อนข้างกินเยอะนะคะ แต่ว่าไปก็ให้อาหารที่เป็นอาหารแข็งแล้ว เริ่มป้อนอาหารมื้อแรกตั้งแต่น่าจะสัก 5 เดือนนิดๆ ลองให้เขาได้ทานนะคะ มันจะมีพวกขนมที่เป็น แครกเกอร์ นี่แบบนี้ อันนี้ยี่ห้อโดโซะนะคะ เป็นโดโซะเด็กนะคะ ไม่ใช่โดโซะปรุงรสของผู้ใหญ่ ก็เวลาที่เคี้ยวเข้าไปเนี่ย โดนน้ำลายแล้วก็จะละลายเลย อันนี้ไว้ให้เด็กฝึกทานได้นะคะ ถ้าใครมีลูกวัยเดียวกันก็คือมันจะเป็นแท่งเนาะ แล้วก็ให้เด็กเขาจับ แล้วก็ยัดเข้าปากนะคะ แล้วพอมันโดนน้ำลายก็จะแบบ ละลายยุบไป นุ่มมาก มันมีหลายรสนะ น้องดาราชอบรสที่เป็น มันม่วงนะคะ รสเผือก รสมันม่วง อันนั้นจะออกแบบหวานๆหน่อย แต่ว่าเขาไม่ได้เติมน้ำตาลนะ มันเป็นรสหวานจาก มันม่วงนะคะ อันนี้เอาไว้ฝึกได้ ไว้ทานเล่นได้ แต่อาหารมื้อหลักก็คือเราทำให้ตลอด หรือบางทีถ้า ไปข้างนอกอย่างเงี้ย ไม่ได้ประกอบอาหารเอง ก็จะมีอาหารอ่อนๆให้น้องนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยจะบดอาหารให้น้องเท่าไหร่นะ น้องดารากินอาหารบดน่าจะแค่2เดือนนะคะ พอหลังๆเขาก็เริ่มจะไม่ชอบในการที่ตักอาหารเละๆป้อนเขาแล้ว เขาจะชอบแบบหยิบกินเอง แล้วก็ใช้มือประมาณนี้หยิบนะคะ พัฒนาการตามวัยขึ้นเรื่อยๆ เหนื่อยเหมือนกันนะเลี้ยงลูกตัวเอง ตอนที่เราเป็นพี่เลี้ยงเด็กเรามีเวลาเข้างานเวลาออกงานแล้วไม่ได้อยู่กับเด็กตลอด 24 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าเราจะชอบเด็กแล้วก็ตอนนั้นเลี้ยงน้อง2คนนะคะ ไม่เหนื่อยเท่ากับเลี้ยงลูกตัวเอง เพราะว่าเราอยู่กับ ลูกตัวเองเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลย คือไปเป็น คุณแม่ full time ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนนี่ก็อยู่กับลูกตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงเลย ยกเว้นเวลาเข้าห้องน้ำ ไม่ได้เอาลูกเข้าไปด้วย แต่ไม่แน่ถ้าเกิดเขาเดินได้แล้วอาจจะเดินตามเข้าไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ใบจะกลับมาอัพคลิปช่องนี้เรื่อยๆนะคะ จะพยายามอัพให้สม่ำเสมอเนาะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นอัปเดตล่าสุดว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้ว แต่งงานมีลูกเลี้ยงลูกตัวเองแล้วนะคะ ชุดนี้ก็น่ารักนะเนี่ย แต่ว่าใส่ไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้น่าจะใส่ได้แค่2ครั้ง เพราะว่ามัน ร้อน <laughs> จริงๆจะให้เป็นชุดนอนแต่ว่า ไม่ค่อยได้หยิบมาใส่ให้เขาสักทีนะคะ 2 ครั้ง <laughs> คุ้มและ ตัวนี้น่าจะสัก 79 บาท ถ้างั้นเดี๋ยวไปแปะลิงก์ไว้ให้ดีกว่า จะเป็น Facebook ของเพจ จำไม่ได้นะคะ น่าจะเสื้อผ้ามือสองน้องแชมเปญอะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อจะมีคุณแม่ไปซื้อชุดมือสองมาให้น้องใส่นะคะ สภาพดี confirm เพราะว่าเราซื้อมาน่าจะ 4-5 รอบแล้ว ก็เลือกดูตามภาพนะคะ หรือว่าถ้า อยากให้ ทางร้านเขาถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ก็แจ้งไปในข้อความได้ ถุงเท้า อันนี้ก็ยังไม่เคยใส่เลยมั้งเนี่ย ดูดิ น่ารักเชียวแล้วเขาจะมีตะปุ่มตะปุ่มตรงนี้ด้วยนะคะ เอาไว้กันลื่น <laughs> โอเคค่ะ หมดแล้ว <laughs> เสื้อผ้าน้องดาหลาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใส่ซ้ำๆกัน แล้วก็เปลี่ยนที่เป็น บางทีเอาเสื้อตัวนี้ใส่กับกางเกงสีดำ บางทีก็เปลี่ยนกับสีครีมอะไรอย่างเงี้ย สองกองเนี้ยใส่ได้ ส่วนกอง นี้ กองนี้ กองนี้ก็คือใส่ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เก็บเข้ากรุ แล้วก็พวกผ้าอ้อมสองอันนี้ก็เดี๋ยวเอาเผื่อไว้ซะหน่อย เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนั่งเล่าแบบนี้นะคะ ก็ยังไงฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวหน้ามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณแม่ปายขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
เจ้าอ้วนตอนนี้ก็คือหลับปุ๋ยเลย